สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม เฮ้ย ติดคอแล้วครับ งานเข้าแล้ว แลกไปแล้ว หลานเกี่ยวถ่า โอ้ย เกี่ยวข้าวในน้ำ โอ้ เบิ่งเอาโลด หน้าหนองครับผม คันนี้มันแต่งปากมา โอ้ กินดีขนาด ตูดซิ่งเพิ่น ดันใส่หลานบ่สู้เว้ย หน้าหนองครับ บ่แม่นไฮ่นามีน้ำเด้ หน้าหนองเลยล่ะ น้ำบ่ขาด เบิ่งสภาพรถไปรถ เออ จมแล้ว ไปลูกไป เอาเขาไปเทแล้ว ตั้งลำใหม่ โอ้ย ติดคอ จ้าซอยกันมันแล้วซะดอก เจอของแท้ ไอ้เบิ่งดูหำ ติดคออูดลูดเลย โอ้ย พื้นก็ได้ ใส่เทื่อเดียวตึงเทื่อเดียวหยุดเลย โอ้ โอ้ ล้ม ล้ม ถอยหลังบ่ได้เลยนะครับ ถอยหลังไปทันทีเลย ไอ้เฟืองมันหลาย ได้ละบ่ อ้ามขึ้นตู้ด้วยอ้ามได้แล้วบ่
ลูกกินได้ปะ เออนี่ ดูไหม นี่ได้ยังมันออกไปหลายเติบเลย
อยู่ไหนบ่ครับเออนะ
บ่ได้บ่ดึงขึ้นบ่ เอาดึงขึ้นรู้สึกมันจะเข้าไปในอีกเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกก่อน เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวดึงออกก่อนเดี๋ยว ดึงให้มันหน่อยก็
โอ้ย
อ้าวทิ้งแค่อ่ะมันนี่ยกเนาะ
ติดโซ่ติดโซ่ลุงเดี๋ยวหามดึงก่อน
เอาลงไปหามึงเลยบ่ดึงลงไปหา
เออ
ดึงไปอีก
อีกหามอีกเออ
ดึงอีกบาดดึง เดี๋ยวดึงซอย โอ้เดี๋ยวออกกันค่ะ ดึงออกแล้ว เอา
อีกดึงเอาอีกเดี๋ยวช่วยกัน
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเอาออกอีกกัน ให้มันเหลือหน่อยก่อน
โอ้ย อ่ะเบิ่งนี่ก่อนครับ
เอาลองดูนี่
เอา
นี่อีกละ ถอยขึ้นเอาขึ้น แต่มันหมุนขึ้นแล้ว อันนี้หมุนลงบ่ลงมันคา เดี๋ยวได้แบบ เอากัน โอ้ เดี๋ยวได้เลย
เป็นไรลุง
หยอกละ โอ้ มันนี่คือ
มันเกี่ยวกับเกี่ยวดันหรือบ่เกี่ยวดันบ่
เกี่ยวแล้ว
บ่
เพราะว่าถ้าว่าเราใส่เกี่ยวแล้วมันสิบ่ไปตีคอหมุนนะตีแต่คอนี้
บ่
ตีแต่คอเข้า
อืม
ยกเว้นมันเข้านักอีหลีมันจะไปตีตัวไหน
ก็กินมาธรรมดาเด้ จบหัวงานพร้อมยกพร้อม
ถ้าว่ามันซุ่มแล้วมันสิติดเด้ครับ
อ๋อนี่มันบ่แม่นซุ้มเปียก
เอาดูนี่อ้ำเอา กระบุงรวยด้วย
วางหัวได้ลูก
จริงแล้วนี่
ทิ้งแล้วได้แล้วได้แล้วสัน
โยขึ้นมาอีกเลย
เดี๋ยว ลงก่อนนะ
เดี๋ยวนะมันออกไปเลย เดี๋ยวหน่อยๆ เอาสูง
ลงมา มันนั่งอยู่นั่นละ
เออรู้หมด ที่หมุนอันนี้ก็ได้เลยนะ
ไปลงก่อนดู
น็อตเด้อ โอเค ลุงแง่งๆเนาะ ประกอบเลย
ลอยทำงานต่อได้
อ่ะไปประกอบประกอบ เอาปากลงไงลูก จะไขไง
ว่าเอาอยู่เพราะเรา
พอละพอละ
เออจะเอาปากลง
เอาปากลง
เป็นน็อตมัน
น็อตอยู่ถึง โอเคพอ นั่นละถือละ มันจมบ่เนี่ยเดี๋ยว พ่อใหญ่สิแลนพาลงเบิ่งเป็นไง
น็อตมันน่ะ
มันเป็นห้องไทยเนี่ย
บ่ เลิกนึงมันเข่ามันหนักไปบ่ได้พ่อใหญ่เข่าบ่หนัก พอกันไหมขี้นาครับ
ไปเกี่ยวเรื่องนี้ลืมปิดฝาเลย
บ่ พอกันไหมคลิปหน้าครับ เดี๋ยวยองมันแล้วกัน สวัสดีครับ